ขนมตาลเมืองเพชร
ตลาดไม่ใหญ่แต่ของกินอร่อยอร่อยเยอะมากค่ะ
ตลาดวัดต้นสนค่ะ
ตลาดอยู่ที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
หอยหอยช่วงนี้อ้วนจังเลย
อาหารทะเลสดๆแล้วก็ถูกด้วยค่ะที่นี่
อืม
ไข่
เหรอคะ ค่ะ น่าเอาไปผัดเนาะ โลเท่าไหร่คะ
ค่ะ โลละแปดสิบค่ะ
อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ
สี่สิบครึ่งโล
สี่สิบบาท
ปูที่เขานึ่งแล้วแกะแล้วตลาดนี้สดมากๆเลยค่ะ
นี่ถุงเท่าไหร่เนี่ยกันเชียง อ่าสามร้อย
โอ้ยมีแต่กันเชียงกล่องละร้อยห้าสิบ
กั้งสดๆแบบนี้เอาไปทอดค่ะทุกคนหรือว่าเอาไปจิ้มกับซอสพริกนะคะ
นี่จากญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย กินมากเลยหอย จะไปหัวหินค่ะแล้ว ไม่หอยโข่งเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้กินหวาน
หอยอันนี้แนนเพิ่งเคยทานครั้งแรกค่ะทุกคนมันอร่อยมากมันกรอบๆหวานๆค่ะเหมือนอมบอกไม่ถูก
อร่อยค่ะ เอาสองถุง ไข่ปลากดทะเล
ใกล้กับบ้านตาเทือ
ดู ค่ะ นี่ปูสดเหรอคะ ไปดองเองเนี้ยเหรอ ปูกระต่อย เอาไปชุบแป้งทอด ตลาดวัดต้นสนนะคะ
ชมพู่คือน่าจะหน้าเขาค่ะหน้านี้กรอบแล้วก็อร่อยมากค่ะ
ลูกสวยด้วย
อ้าวอันนี้เสีย
ให้ชิมลูกสวยเปล่า อันนี้เสีย อ้าว
ลูกอยู่ก็ขีดแล้วเนาะ
กรอบค่ะ
ออกจากกรุงเทพมุ่งหน้าหัวหินหรือหัวหินกลับกรุงเทพนะคะ แวะตลาดนี้ก่อนค่ะ คือดีงามมากๆเลย เปิดตั้งแต่ตีห้าเลยค่ะ
ต้มเลือดหมู ทอดมันปลาอะไรคะ
ปลากายจ้า
เขาจะมีอีกหนึ่งตลาดข้างๆกันค่ะ เป็นตลาดสดแต่แนนไม่ได้เดินเข้าไป
อืมเลือดหมูจุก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 
ต้มเลือดหมูอยู่หน้าตลาดวัดต้นสนค่ะทุกคน แนนว่าอร่อยดีนะ ลองแวะทานดูนะคะ ถูกใจมากๆเลยค่ะตลาดนี้
อร่อยมากเลยทุกคนนะ อย่าลืมซื้อไอ้นี่ทาน หอยหมู ชมพู่หอยหมูแล้วก็ข้าวต้มเลือดหมูหน้าตลาดวัดต้นสนค่ะทุกคนอร่อยร้านนี้ มาก็รอ คนนี้ก็ไปทำหน้า
ชมพู่มันแพง
ตอนขากลับเดินไปที่รถค่ะ จัดชมพู่อีกหนึ่งโล อร่อยมากค่ะทุกคน ลองทานดูนะ ลองซื้อดู ลูกแบบนี้เลยค่ะ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรเหมือนกัน กลับแล้วค่ะ ไปเจอกันที่หัวหินนะคะ